คลิปภาพที่โรงงานอัดเม็ดพลาสติกและขยะรีไซเคิลกำลังสูบน้ำเสียจากบ่อบำบัดน้ำเสียลงลำคลองสาธารณะซึ่งชาวบ้านหนองกลางดงหมู่ที่เจ็ดตำบลศิลาลอยอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถ่ายและบันทึกไว้เป็นหลักฐานตั้งแต่เครื่องสูบน้ำบริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียและท่อที่ต่อจากเครื่องสูบน้ำส่งน้ำเสียไปทิ้งลงลำคลองสาธารณะ ชาวบ้านระบุว่ากำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากโรงงานอัดเม็ดพลาสติกขนาดใหญ่แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณกลางหมู่บ้านมีการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงคลองสาธารณะทำให้ไม่สามารถนำน้ำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคได้รวมทั้งไม่สามารถนำน้ำไปใช้เพื่อทำการเกษตรได้ในขณะที่ภายในโรงงานยังมีกระบวนการล้างขยะพลาสติกจากฟิล์มภาพยนตร์ด้วยสารเคมีและทุกครั้งที่มีลมพัดจะส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วหมู่บ้านทำให้เกิดการระคายเคืองต่อโพรงจมูกเจ็บคอมึนศีรษะจนถึงอาเจียนส่งผลให้เด็กเล็กไม่สบายไปแล้วหลายคน
ไร่ผมอยู่ติดกับโรงงานระบอมเสียนะครับ
อืม
ผมทำงานไม่ได้เลย
มันมัน
ตัดหญ้าตัดอะไรไม่ได้เลยเหม็น
แล้วเป็น
เหม็นแสบจมูกหมดเลยครับ
เหรอ
พอสั่งสั่งน้ำมูกออกมานี่เป็นเลือดเลย เพราะผมต้องทำอยู่ในนี้อยู่ทั้งวัน ผมต้องตัดหญ้าให้งัว ตอนนี้ต้องตอนนี้ต้องตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ต้องทิ้งร้างเลยต้องไปเช่าที่เช่าที่เขาทำทำมาหากินแล้ว
อืมอาการเป็นยังไง
มันเหม็นแสบจมูกมันเวียนแล้วเวียนหัวมันเลยครับ
อืมเป็นอย่างนี้มานานยัง
สองปีครับ ผมต้องทนอยู่ในนี้ทีแรกเขาว่าจะปรับปรุงปรับปรุง ปรับปรุงแล้วปรับปรุงเล่าอยู่ก็ทิ้งอยู่มาวันนี้นะครับ
แล้วโรงงานพอจะรู้ไหมเขาทำอะไร
เขาทำเม็ดเอาฟิล์มมาอัดเม็ดพลาสติก
อืม
เอาฟิล์มมาล้าง สารเคมีครับเอาเขาว่ามันล้างสุราไฟล้างอะไรก็ แล้วบางทีมันพอล้างปุ๊บแล้วกินพอเราฟันมันพัดเข้าในไร่ผมอะ เหม็น เหม็นอยู่ ทำงานก็เหนื่อยพออยู่แล้วครับต้องมันเหนื่อยอาการหายใจอีกโอ้โห
กลิ่นมันมีกลิ่นเหม็นมาก
เช่นเดียวกับนางวิลาวันม่วงกำพันธ์ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนบอกว่า กลิ่นเหม็นที่ออกมาจากโรงงานทำให้บางคนต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลซึ่งนอกจากกลิ่นเหม็นที่คละคลุ้งไปไกลมีระยะทางเป็นกิโลเมตรแล้วเสียงจากเครื่องจักรยังดังรบกวนชาวบ้านในพื้นที่ด้วย
ก็คืออยากจะร้องเรียนเรื่องกลิ่นกลิ่นมันมีกลิ่นเหม็นมาก จนลูกเล็กเด็กแดงพากันออกมาเล่นข้างนอกไม่ได้อยู่แล้ว จากที่ปกติเมื่อก่อนนี้เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอะไรเด็กๆได้ออกมาเล่นข้างนอกกันเดี๋ยวนี้ต้องให้เข้าอยู่แต่ในห้องอยู่ในบ้านไม่ให้ออกมาข้างนอกแล้ว คือกลิ่นมันเหม็นมากขนาดเด็กสามขวบยังมาถามเลยว่าเหม็นอะไรกลิ่นอะไร เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วเลยต้องร้องขอมาขอความช่วยเหลือ
เคยเคยมาเคยร้องเรียนไหมครับ
เคยร้องเรียนไป ทางอบตทางจังหวัด แต่พอตรวจผลตรวจสอบกลับออกมาก็คือ ทุกอย่างผ่านปกติ แต่จริง ๆ แล้วในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ปกติ ก็คือมันก็ยังเหม็นเหม็นยิ่งทวีคูณด้วย
หายใจไม่ออกแน่นหน้าอกสั่งน้ำมูกมาเป็นเลือดออกมาจากจมูกเลยค่ะคือทำงานอยู่ไม่
นางแดงอ่อนแก้วชวีซึ่งมีบ้านติดอยู่กับโรงงานแห่งนี้บอกว่า ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากจากปัญหากลิ่นเหม็นและเสียงเครื่องจักรโดยมีชาวบ้านมากกว่าหนึ่งร้อยครัวเรือนที่กำลังได้รับความเดือดร้อน
ต้องหายใจอยู่ตลอดเวลาไงต้อง ไม่มีอากาศหายใจค่ะเหนื่อยไม่มีแรงพอได้กลิ่นเข้าไปแล้วเวียนหัวแน่นหน้าอก หายใจไม่ออกมือเท้าไม่มีแรงแล้วเด็กที่เป็นภูมิแพ้ส่วนใหญ่ตอนนี้ เอาโรงพยาบาลทำบ้านค่ะ คืออยู่โรงพยาบาลสองวันกลับมาบ้านวันไปอยู่โรงพยาบาลห้าวันกลับมาบ้านสองวันตอนนี้โรงพยาบาลเป็นส่วนใหญ่ของเด็กเลย
เด็กมีอาการยังไงบ้างครับ
ทั้ง เด็กมีอาการเป็นหอบหืดหายใจไม่ออกค่ะ คือเด็กเป็นภูมิแพ้ค่ะ
อืมแล้วผู้ใหญ่อะครับ
ผู้ใหญ่ก็เช่นกันค่ะผู้ใหญ่ก็ หายใจไม่ออกแน่นหน้าอกมือเท้าอ่อนเวียนหัวถ้าพวกวัยทำงานก็ทำงานแล้วไม่มีอากาศหายใจคือเหนื่อยแล้วไม่มีอากาศหายใจหายใจไม่ได้เลยมีแต่สารเคมีเราต้องอั้นต้องกั้นใจต้องอะไรคือมันเหนื่อยแล้วไม่มีอากาศหายใจอะค่ะคือเราอยากจะร้องหน่วยงานอะไรก็ได้ที่ที่มารับผิดชอบคือคืนอากาศให้เรา ชุมชนของเราให้มีอากาศบริสุทธิ์เราได้หายใจบ้างคือเราเป็นเกษตรกรนะคะทำงานเหนื่อยก็อยากจะมีอากาศหายใจมั่งนี่ไม่มีเลยค่ะเราเราร้องตรงไหนก็ไม่ได้ร้องในสองปีแล้วค่ะสองปีที่เราร้องมา
ชาวบ้านยื่นคำขาดว่าหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ดำเนินการกับโรงงานดังกล่าวทั้งปัญหากลิ่นเหม็นและการลักลอบปล่อยน้ำเสียที่ยังไม่ผ่านการบำบัดลงคลองสาธารณะชาวบ้านจะชุมนุมปิดโรงงานกันอีกครั้งโรงงานดังกล่าวเป็นโรงงานรีไซเคิลขยะจากพลาสติกเพื่ออัดเป็นเม็ดพลาสติกโดยใช้เครื่องจักรที่เสียงดังถึง หกสิบสี่จุดห้า เดซิเบลกลิ่นเหม็นที่เกิดจากการใช้สารเคมีฟอกฟิล์มภาพยนตร์เก่าให้ขาวจากนั้นนำไปล้างบดอัดย่อยและหลอมเป็นพลาสติกเป็นการรีไซเคิลขยะพลาสติกแต่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นวงกว้าง